ดูครับน่าจะเป็นนกหลุดกรงเขามาครับผม ไม่หลุดก็ปล่อยครับนกตัวนี้ นิ่งมากเลย เพิ่งได้มาเมื่อวานครับ ดูเหมือนอยากให้ผมฉีดน้ำให้เมื่อกี้นี่เพราะว่าผมฉีดน้ำพวกนี้อยู่ ดินปุ๊บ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 เหมือนอยากเล่นน้ำอ่ะ ดูครับ ได้มาเมื่อวานครับ มันไม่กลัวนะครับ ได้มาเมื่อวานครับผม ไม่กลัวนกต่อเลยครับผม มาดูเนื้อตัวใกล้ๆครับผม ยังไม่เปลี่ยนสีนกป่าครับผม ครับโดนเมื่อวานนี้ครับผม เก่งมากครับ นกตัวนี้ ใช้ได้เลยครับนิ่งมากเลยผมว่ามันนิ่งแต่เมื่อวานแล้วผมออกมา สายเซิงครับ เสียงเบามากครับเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเอาจริงๆเสียงไม่เบาครับผมตัวนี้ เสียงกลางหาใหญ่ครับ โอ้ย มอไซค์ก็จอดอยู่ข้างล่างครับ เปียะเรียบร้อยครับไม่ได้สนใจกับมอไซค์ครับผม ไปหนึ่งแต้ม แจ๋ว หวานเย็นครับ ทำให้ไม่ผิดหวังครับผม ดูลายที่สวยครับ